สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่น วันนี้มาตามตัวเลขแนวทางเนาะ ชุด 3 ตัวพ่อสัปเหร่อเด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นตัวใดครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ ไปรับชมรับฟังนำกัน ผีภูมิใดจะมาให้พี่น้อง รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีพ่อสัปเหร่อศูนย์พี่น้อง
ครับ
ห่างหายกันมาโดน
ครับผม ตามแนวทางของปู่ศรี เพิ่นสิไปกองสลาก ยินว่าจั่งซั่น
เอ้า งวดนี้สิไปกองสลากบ่
เออ ว่าซั่นละ
เอาไปนำไปฮอดสัญจรพุ้นติอยู่ดิ
พุ้นแล้ว
โอ้โธ่
ได้ยินแต่ว่าสิไปกองสลากก่อนค่อยสิมาบอกว่าซั่นว่า
โอ้
เอาครับ FC ครับผม
พี่น้อง
พ่อศูนย์นะครับ ปู่ศรี ปู่หยังก่อ บุญศรีว่าติก่อหยังก่อ
บุญศรี
เออ ปู่บุญศรี
สองตัวให้มาไว้แล้ว 24 บ่
แม่น
24
เออ 24 432
โอ้ 432
ครับ
ตัดเอา
ตัดเอา มี 24 34
42 43 พี่น้อง
แม่นครับ เป็นจังไดพ่อ เพิ่นฮู้หม่องไปบ่ล่ะ
เออ
เราไปแล้ว
ติ
โอ้
ฮู้หม่องไปอยู่แม่นบ่
เออ
ไปฮอด
โอ้
สัมผัสเบิดแล้ว
กองสลากไปเนี่ย เอาตรงๆ เด้อบาดนี้เด้อ
ไปแล้ว ไปมาแล้ว
โอ้
ป้าดโต
ไปมาแล้ว สัญจรก็บ่ย้านติพ่อ
บ่ เราไปแล้ว มาแล้ว กลับคืนมาแล้ว
โอ้
มื้อคืนก็มา มื้อคืนมา มาบอกนั่นละ ไปมาแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้ เพิ่นนำไปฮอดพุ้นบ่ อันจังหวัดตากพุ้นบ่
เข้าไป เข้าไปในพุ้นล่ะ
ไปในพุ้นเลย
โอ้ ไปมาแล้วเด้อติ กองสลากติ
ให้ว่าเขากำลังตั้งหั่นนะ
โอ้
กำลังเลี้ยง กำลังจัดกันอยู่
เออ กำลังจัด
ลูกใดสิให้ออกบ่ให้ออกติ โอ้โธ่
ไปเห็นแม่ญิงจับลูกมันขึ้นมา
อ่ะ
<coughs> ญิงสามคนน่ะจับลูกมันขึ้นมา คนละลูกว่าซั่น
โอ้
ละว่า
ครับผม
ละว่าน่ะลูกที่หนึ่งเนี่ยคือ 8 ว่าซั่น
โอ้โธ่
เออ
ลูกที่สองคือ 9 ว่าซั่น ลูกที่สามนี่คือ 7 ว่าซั่น ละว่า
โอ้
มันก็สิบ่แม่น 875 โอ้ 897
โอ้
ละว่าน่ะ
สามคนจับมาให้เบิ่งผู้ละ
เออ
ผู้ละอันเลย
ให้ว่าแม่ญิงจับขึ้นมา
เออ
คนละลูก
เอาโซ่ขึ้นมาให้เบิ่งเลย
เออ โซ่ขึ้นมาแล้วก็เบิ่ง เบิ่งว่าละว่าแล้วเป็น 8 ว่าซั่น ลูกที่สองเป็นละว่าเป็น 9 ว่า ลูกที่สามมันคือ 7 ว่าซั่นแล้ว
โอ้โห
897 ปาดโธ่
โอ้
สามตัว
แล้วว่าตอนนั้นล่ะ เราเลยว่า โอ้ย สิไปกันเด้อบาดนี้ว่า
มาบอกซะมันน่ะ
เออ มันฟ้าวหลายว่าหั่น บ่มีผู้อยู่วัดว่าหั่น เราว่า
โอ้ ไปสืบเบิ่งซื่อ
ๆ เออ ไปเบิ่งแล้วก็ฟ้าวมาโลดว่าหั่น เราว่า
โอ้
ไปก็พอดี ช่วงจังหวะมีหญิงสามคนน่ะย่างออกมาว่าหั่น มาจับลูกปิงปองพอดีว่าหั่น
ยกให้เบิ่งพอดีเลย
เออ ยกให้เบิ่ง เรายกให้เราเบิ่ง เราก็เบิ่ง จำใส่สมองก็ออกมาเลยว่าหั่น เราว่า
เห็นสามตัวเลยว่าเถาะ
เออ สามตัว
อันก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นมาบอกบ่พ่อ
เราบอกจากมื้อนั้นแล้ว
โอ้ บอกแต่ว่ามื้อนั้นว่าสิไปกองสลากก่อน
เออ เราบอกแต่มื้อนั้นล่ะ
เออ ค่อยสิมาปล่อย เฮ้ย อันนี้บ่แม่นเลขฝันพ่อบ่นี่
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เก้า
ปู่มาให้
เออ เลขฝันคือ 490 ตัว
โอ้ ฝันต่างหาก
ฝันต่างหากดิ
โอ้ ลืม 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 เออ อันนี้เลขปู่ให้ไว้
เออ เลขปู่ให้ไว้
โอ้
เลขฝันน่ะคือ 409
โอ้ อันนั้นเลขฝันส่วนตัว
ส่วนตัว
อันนี้เป็นของเลขปู่ศรี
ปู่ศรี
โอ้ ขึ้นข้อซะนี่ล่ะ
คนละตัวอยู่
ตกใจ
คนละตัวอยู่
คนละตัวอยู่ แต่ว่าไปมื้อนี่ ไปมื้อคืนนี่
ไปมื้อคืนวานเนี่ย
คืนวาน เอ้า คืนวานนี่บ่วันพระบ่
วันพระแล้วไป
โอ้
ไปมื้อคืนวานนี่พอดี จำได้ว่าอันสวดมนต์แล้ว แล้วก็ไป
โอ้ สวดมนต์ยามมื้อแลงแล้วก็ไปเลย
ไป
โอ้ แวบไปแวบมาเลยว่าติ
เออ
บ่มีอุปสรรคหยังติพ่อ
บ่ บ่ของบ่ค่าหยังแล้วว่า
โอ้ เขาก็เปิดถ่าเลย
เออ เปิดพอดีไปฮอดก็ประตูจ้างปางอยู่ก็ลอยเข้าไปเลย
โอ้
ไปก็พอดีแม่ญิงสามคนเลยก็ได้อีหนึ่งเลยจับออกมาก่อนว่าหั่น ยกขึ้น แล้วก็เห็นเลข 8 บัดอีสองย่างออกมายกขึ้น เห็นเลข 9 ว่าหั่น
โอ้
โอ้
อีสามย่างออกมาอีกยกขึ้น เห็นเลข 7 ว่าหั่น
โอ้
ตีเอาเด้อว่าหั่น แล้วก็บอกว่าจั่งซี้
โอ้ย มันก็บ่ได้ตียากแล้วเนาะ เลขเป็นตัวบัดนี้สิไปตียังไงแล้ว
มันตีบ่ได้ดอก
เออ
เพราะว่ามันเป็นโตมาแล้วว่าซั่น
เป็นโตเป็นหน่วยมา
มันก็รวมบ่โลดด้วยซั่นบอกแล้วนะ
เออ
โอ้ แล้วว่าน่ะ เราบอกเท่านั้นล่ะ แล้วก็ว่าฟ้าวกลับเด้อบัดนี้ กลับไปวัดก่อนว่าซั่น
ได้แขนๆ เลย
บ่มีผู้อยู่วัดว่าซั่น
เพิ่นเว้าถึงบ่เลขสามตัวที่เพิ่นปล่อย เอาสองตัวที่เพิ่นปล่อยออกมานี่
เว้าอยู่
ว่าจั่งใดพ่อ
เราเว้าอยู่ แล้วก็ว่า มาแล้วล่ะว่าซั่น เฮี้ยงกันมาหั่นล่ะ รับทรัพย์รับทรัพย์มาแล้ว 23 ล่ะ เป็น 23 กับ 42 ล่ะว่าซั่น
โอ้ 23 ติ
เออ
มันตัวเก่านี่ติเดี๋ยวนี้
23 42 ว่าซั่น
โอ้ 42 กับ 23 เนี่ย
เออ
มีสองตัวกับ 23 เพิ่นบ่เว้า 32 นะครับ เพิ่นเว้า 323 แต่ว่าเลขสองตัวนี้มาแน่บ่ งวดนี้ได้ถามเพิ่นบ่พ่อ
แล้วว่ามา เขาแน่
เขาแน่ว่าติ
เออ แล้วว่า มาสิประกอบกับเก้าหั่นเหรอว่าซั่น
โอ้
มาเป็นคู่กันโลดเลย ล่างบน
โอ้ ล่างบนเลย
เออ ล่างบนเลย
ปัดโธ่ ปัดโธ่ เอฟซีครับผม มาฮอดล่างฮอดบนบาดนี้ แต่ว่าชุดใดสิอยู่ล่างอยู่บนเด้อบาดนี้
เลขฝันตัวใดก็พ่อ เลขฝัน
เลขฝันน่ะคือ 409
แม่นอยู่เด้เนาะ เลขฝัน
แม่นน่ะเนาะ
409 จำบ่ได้ไหม
ฝันว่าจั่งใดพ่อ ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า เขาเอาผู้เฒ่าไปเผา
โอ้
เผาในเมรุ เมรุมันเมรุอยู่กลางทุ่งว่าหั่น
เมรุโบราณ
เออ เมรุโบราณ บ่แม่นเป็นเมรุใหญ่จังซี่
เออ กลางกองฟอนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ กองฟอนก็ว่าได้ แล้วขึ้นไปแล้วก็ เขาก็เลยว่าจูดให้นำได้เด้อว่า ว่าสิจูดจังได๋ ฟ้าวจังหยังอยู่ บ่ อย่าฟ้าวต่อ จูดให้นำแน่ว่าหั่น
จูดให้นำแน่ติ
ก็เลยไปจูดให้เขา จูดไฟก็ลุกขึ้น เกิดมานอนแล้วฝันที่บ้าน
ฝั
นว่าตายแล้วก็จูดเผาแล้ว เพราะว่าบ่ทันตาย ผู้นั้นก็ได้
โอ้ เผาจนไหม้ยังว่าบ่ตายอยู่
เออ บ่ตายอยู่ มาบ่ตายยังได้ เผาไหม้พอแห้งแล้ว โอ้ย มันว่าเฒ่านั้นว่าเผาแต่อันนั่นดอกว่าซั่น เผาแต่ร่างวิญญาณยังอยู่ว่าซั่น
โอ้
แกว่า ก็เฒ่าจนหลังก้อมพุ้นละ อายุเพิ่นน่ะ 89 ปี
โอ้
อายุผู้ตาย
เออ
409 กับ 89
โอ้ เอ้า มันก็ตรงกันกับไปกองสลากตัว
เออ ไปกองสลากกับ 89 คือกันเนาะ โอ้โห
897 เนาะ
897 โอ้ ลืมตัวนี้เนาะ แม่น
ว้าย ตัดเอาเลยพี่น้องเด้อ 87 97 อยู่ในหั้นนั่นแหละ เลยได้เป็น 409 ว่าที่พ่อเลขฝันเจ้
เลขฝัน 409
แสดงว่า ตรงกันกับผีไปกองสลาก
เออ
ไปกองสลากก็ได้ 897 89 คือกัน เว้าซ้ำนั่นแหละติพ่อ บ่มีหยังหลาย
ซ้ำนั่นล่ะ แล้วว่าก็เว้าแล้ว แล้วว่าไปกันแล้วว่าหั่น
ครับ
ฟ้าวไปวัดก่อน บ่มีผู้อยู่ว่าหั่น
โอ้
ก็ได้สามผู้อยู่นำไปไสซั่นว่าหั่น ไปแล้วว่าซั่น
ไปแล้ว ว้าย
แล้วอยู่ผู้เดียวเดียว
บ่นั่นจักคนต้นนี่
เออ มายามซื่อๆ ติ
โอ้ ผู้หญิงจับบักปิงปองสามหน่วยขึ้นมาพอดี ไปพ้อพอดีเลย
พ้อพอดี
โอ้
ว่าเราสูบเข้าไปแม่นโลดนะ โชคของเรามีอยู่
โอ้
สูบเข้าไปนี่ย่างออกมาก็จับลูกปิงปองมาให้เบิ่งเลย ไว้ทางเลขมาเลยว่าหั่นนะว่า
ปานฮู้จักว่าสิไปโลดว่าติ
เออ ปานฮู้จักว่า
หาอยู่ว่าว่าติ
สิแม่นสร้างจังได๋
เอาซั่นพ่อ
เอาจะสรุปให้ได้พี่น้องเด้อเนาะ สำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ เลขฝัน 409 ครับ เลขต่องวดมา 42 43 เนาะ แล้วก็เลขบอกผีไปกองสลากมาให้มาก็คือ 897 ครับ อย่าลืมตัดเอาได้เพียงเด้อ โชคๆ มันๆ ลำๆ รวยๆ ครับ